อาร์เตต้านะครับโอ้โหยอมรับเลยว่ากังวลปัญหาการเจ็บอาจจะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลนะครับ มิเกล อาร์เตต้าครับยอมรับว่าเขากังวลว่าแผนการลุ้น4แชมป์ของอาร์เซนอลจะอาจจะสะดุดครับเพราะวิกฤตอาการบาดเจ็บในแดนกลางที่เกิดขึ้นอีกครั้ง โอเดการ์ดครับพลาดลงเล่นเกมเอฟเอครับที่พบกับวีแกนเมื่อคืนเนื่องจากมีอาการเจ็บและอาร์เตต้าต้องจำใจใช้งานบุคโยซาก้าเล่นในตำแหน่งกองกลางแทน กัปตันทีมอาร์เซนอลนะครับอย่างโอเดการ์ดได้รับบาดเจ็บในเกมเสมอเบรนท์ฟอร์ดและตอนนี้ต้องไปร่วม list ผู้เล่นบาดเจ็บกับไคฮาแวร์ตและก็มิเกลเมริโน เมื่อถูกถามถึงเขากังวลหรือเปล่าที่ผู้เล่นเริ่มขาดแคลนลงในขณะที่ทีมเนี่ยต้องลงเล่น4รายการสำคัญสำหรับอาร์เตต้าก็บอกว่า ใช่เลยใช่ครับโดยเฉพาะเมื่อก่อนหน้านี้เป็นกองหน้าจากนั้นก็เป็นกองหลังและตอนนี้ก็เป็นกองกลาง เรายังพอรับมือได้แต่เราต้องการผู้เล่นกลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อให้มีจำนวนที่เพียงพอและมีทางเลือกที่หลากหลายขึ้นตามคู่แข่งที่ต้องเจอยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีอาร์เตต้าเนี่ยมีแผนจะใช้ไมล์ลุยสเกลลี่ในแดนกลางแต่เพราะริคาโดคาราฟิโอรี่ได้รับบาดเจ็บในช่วงท้ายนะครับทำให้เขาต้องเริ่มต้นด้วยบูคาโยซาก้าในตำแหน่งนั้นแทนและยอมรับอาจจะต้องใช้งานซาก้าแบบนี้อีกในอนาคตนะครับเขาบอกว่า ผมอยากลองและเราอาจจะใช้มันอีกต่อไปและในเมื่อมันยังมีอีกหลายเกมหลายรายการและหลายสถานการณ์ให้เล่นในฤดูกาลนี้นั่นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เรามี เขาอยู่ตรงกลางมากขึ้นใกล้ประตูมากขึ้นคู่แข่งจับตาเขายากขึ้นเขาสลับตำแหน่งกับตัวริมเส้นได้และเขาเก่งมากในการหาพื้นที่ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาทำร้ายคู่แข่งได้แบบสบายๆเลยนะสำหรับทางบูคาโยซาก้าอันนี้ก็คือการเปิดใจครับของทางมิเกล อาร์เตต้าครับ หลังจากที่โอ้โหขนตัวสำรองนะถล่มวีแกน 4-0 สำหรับทางด้านของไอ้ปืนโตอาร์เซนอลนะครับโอ้โหสุดๆจริงๆนะ ฟอร์มตัวนี้ร้อนแรงจริงๆครับอะไรก็หยุดไม่ค่อยอยู่นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยคือตัวตัดสินเกมเลยเขาก็พูดนะหลังเกมเขาบอกว่า ดีมากเลยเราเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายคนและบางคนเนี่ยก็ต้องการเวลาลงสนามเราเริ่มต้นเกมได้ดีมากดีมากๆเรามีจังหวะการเล่นที่ยอดเยี่ยมทั้งในระดับทีมแล้วก็ระดับบุคคลครึ่งแรกเนี่ยเป็นตัวตัดสินเกม พูดถึงผู้เล่นที่ได้ลงสนามเขาบอกว่าดีมากเลยนี่คือเกมที่พวกเขาจะได้ประสบการณ์เยอะๆเลย นี่คือสิ่งที่เราต้องการเรามีผู้เล่นสำคัญบางคนที่บาดเจ็บและต้องแน่ใจว่าพวกเขาอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมที่จะลงเล่นและพร้อมที่จะแข่งขันนะครับ ส่วนทางด้านของคนนี้นะครับทางด้านของ มาดูเอเก้นะมาดูเอเก้เองก็คุยโวเลยนะครับ โอ้ก็ต้องบอกครับว่าเขาเนี่ยสุดๆจริงๆนะโวว่าตอนนี้อาร์เซนอลเล่นแบบตั้งใจแบบมืออาชีพเลยนะครับ หลังเกมครับมาดูเอเก้บอกว่า น่าพอใจมากนะเราเป็นมืออาชีพมากแล้วก็มีความตั้งใจที่ถูกต้อง4ประตูและคลีนชีทอีกอย่างที่คุณบอกมันอาจจะยากถ้าคุณไม่ตั้งใจให้ดีแต่สำหรับเราวันนี้ไม่ใช่แบบนั้นดังนั้นเนี่ยเราจึงมีความสุขมาก พูดถึงฟอร์มของเอเซ่เขาบอกว่าเขาน่าจะเหลือเชื่อมากในวันนี้เขาคุมได้ทั้งหมดตรงกลางสนามแล้วก็มีส่วนร่วมในทุกประตูผมดีใจกับเขามาก พูดถึงการทำประตูได้อีกครั้งเขาบอกว่า ผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับประตูแล้วก็ชัยชนะนั่นคืองานของผมคือพยายามช่วยทีมเมื่อเราชนะมันดีกว่าที่เราเสมอเหมือนเมื่อวันก่อนเมื่อดูถามว่าแฟนบอลอาร์เซนอลจะสามารถตื่นเต้นกับช่วงเวลาท้ายฤดูกาลได้หรือไม่ ฉะนั้นของ มาดูเก้บอกว่า ผมคิดว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนั้นเรากำลังทำงานหนักเพื่อพยายามแสดงผลงานให้ได้ตามที่ควรจะเป็น นั่นคือเป้าหมายหลักของเราและผมคิดว่ามันน่าตื่นเต้นแต่เราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปในทุกวันนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของโนนี่มาดูเอเก้คุยโวหน่อยว่าอาร์เซนอลเล่นตั้งใจแบบเป็นมืออาชีพนะครับ ฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของขุนแผนแจ็คกริลิชกันหน่อยครับเงินไม่พอครับเหมือนว่าเอเวอร์ตันครับหวังจะยืมต่อกริลิชครับในฤดูกาลหน้า เอเวอร์ตันของเดวิดมอยครับหวังเซ็นสัญญายืมตัวแจ็คกริลิชอีกครั้งในฤดูกาลหน้าแม้มีออปชั่นซื้อขาดก็ตามแจ็คกริลิชครับย้ายมาร่วมทีมเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและมีความสุขกับช่วงเวลาภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยก่อนต้องพักยาวจนจบฤดูกาลนี้เนื่องจากกระดูกเท้าร้าวนะครับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันประทับใจกับผลงานของแจ็คกริลิชและต้องการให้เขาร่วมทีมด้วยในฤดูกาลหน้า ถึงแม้สโมสรจากเมอร์ซี่ไซด์อย่างเอเวอร์ตันจะมีออปชั่นซื้อขาดแต่เอเวอร์ตันกำลังมองถึงการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวอีกครั้งในฤดูกาลหน้าตามรายงานของพีทโอรุกครับผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยเหตุผลก็คือค่าใช้จ่ายในการซื้อขาดนั้นเกินกำลังของเอเวอร์ตัน แจ็คกริลิชครับสร้างชื่อตัวเองเนี่ยขณะเล่นให้กับแอสตันวิลล่าก่อนย้ายไปแมนซิตี้ด้วยค่าตัวมหาศาลในซัมเมอร์ปี 2021 100 ล้านปอนด์ เขาเป็นส่วนสำคัญของทีมเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในช่วงปีแรกๆแล้วก็มีส่วนสำคัญในความสำเร็จทั้งหมดของทีม อย่างไรก็ตามครับแจ็คกริลิชค่อยๆลดจากแผนการเล่นของทีมและไม่อยู่ในแผนการนำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอีกแล้วก่อนย้ายไปเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวก่อนเริ่มฤดูกาลปัจจุบัน โดยจะด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยมีออปชั่นซื้อขาดในราคา50ล้านปอนด์ ก่อนได้รับบาดเจ็บครับกริลิชลงเล่นให้ในลีกไป20นัดแล้วก็มีส่วนร่วมกับ8ประตูเดวิดมอยพอใจกับผลงานของแจ็คกริลิชแล้วก็แจ็คกริลิชเองครับก็สนุกกับการเล่นให้กับผู้จัดการทีมอย่างเดวิดมอยเหมือนกัน แจ็คกริลิชครับต้องการอยู่กับสโมสรอย่างเอเวอร์ตันต่อไปหลังจบฤดูกาลนี้ เอเวอร์ตันและผู้จัดการทีมอย่างมอยเองต่างก็ต้องการให้เขาอยู่ต่ออย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เต็มใจที่จะใช้สิทธิ์ซื้อขาดนะครับทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยทราบดีว่าเอเวอร์ตันจะไม่จ่ายค่าตัวสูงขนาดนั้นเพื่อซื้อขาดแต่เนื่องจากพวกเขากระตือรือร้นที่จะปล่อยตัวแจ็คกริลิชออกไป ฉะนั้นของแมนซิตี้เองจึงเปิดรับทุกความเป็นไปได้และพร้อมเจรจาต่อรองค่าตัวที่ต่ำกว่าอย่างไรก็ตามครับเอเวอร์ตันไม่ต้องการซื้อขาดเนื่องจากค่าใช้จ่ายโดยรวมของการย้ายทีมครั้งนี้ มันอาจจะเกินกำลังของพวกเขานะอาจจะต้องการยืมตัวแจ็คกริลิชอีกครั้งแมนซิตี้อาจจะอนุมัติการย้ายทีมครั้งนี้แม้เขาจะมีสัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียวในซัมเมอร์ปีหน้าก็ตาม การยืมตัวอีกครั้งหมายความว่าแจ็คกริลิชจะออกจากแมนซิตี้แบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์ปี 2027 ทั้งสองสโมสรคาดว่าจะเจรจากันในอนาคตอันใกล้เพื่อดูว่าสถานการณ์ตกลงกันได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของขุนแผนแจ็คกริลิชนะครับประมาณนี้ไปก่อนนะครับ